สวัสดีครับทุกคนเราอยู่ช่องทีวีวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า DMOD เดี๋ยวนะ DMOD นะ มันแกได้มัด โอ้ เดี๋ยวพอ stop ก่อน ไอ้นี่ฟัน โอ้ยแล้วก็ ไอ้นี่ มาดิ เอาเข้าดิไป ทุกคน โอเคผมจะเอาแบบนี้นะ มันก็เอานี่ไง เอาจริง เอาเมื่อจะ ไอ้นี่หมด โอ้ยไม่ทำอะไรเลย ไอ้นี่ เข้ามา เข้ามาเข้าแมปใหม่เข้าแมปใหม่แป๊บนึงแล้วเข้าเกมใหม่ก่อน <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมจะแอดโอบาก้ามาตรงนี้แล้วผมก็จะหนีเลย ดูโฆษณาไปก่อนนะทุกคน แบบอุ้ย โอ้ยไอ้ ยอมทันเนี่ย นี่ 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 ไม่ มาแบบนี้นะ คือนิกมอนนะไอ้นี่ ไอ้ซีหมอซองหอใส่ไอ้นี่หมอไอ้ซีหมอซีหมอซีหอใส่หอใส่ไข่ ไอ้ซีหมอต้องหอใส่ไข่ ยิง ยิง ให้ตายไปเลยนั่น ไอ้บ้า โอ้นี่มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ เว้ย ว้ายมันเป็นอะไรเนี่ยต้อง โอ้ ย นั่น ไม่น่าดู กันเลย ลูกโม่จริงเลยลูกโม่ลูกโม่นี่ ไป โอ้ย ยิงเลยยิงเลย อะไรยิงเลย ไอ้เล็กหมด ก็ที่เรา ไป บินเลย ไอ้นิกหมด ไหน ไอ้นิกหมด แล้ว ไอ้นี่ไอ้นิกหมดเอือ อะ เอือ ออกจะรถแตก โอ้ ปิดอ่า แกไม่มีมัน แต่แน่แน่แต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 ่ แกไม่มีแกไป มันหยุดนิ่งแล้วมันอยู่ตรงนี้ไปก่อน ผมก็จะ มันนั่งกันโซฟาอยู่นะทุกคนเห็นไหมมันนั่งโซฟาดูหนังอยู่ ไอ้นี่
งานดีเงินดีมีที่ไหน ที่นี่งานดีเงินดี
ไอ้เข้ารถไม่ได้
ภารกิจต่อไปในเมื่อพวกเจ้าเป็นโจรสลัดแล้วพวกเจ้าก็ต้องรักเรือยิ่งชีพ
ไม่ฮ่าฮ่าแกไอ้หน้าอูดไอ้หน้าอูดไอ้เหี้ยเต็มหน้าจอก็
จะเป็นผู้ชนะ
โอเคทุกคนอย่าลืม ผมจะเล่น ให้มันไปก่อนนะคนให้ไอ้แก้วนี้ ไอ้คนนี้ไอ้ตัวนี้มันไปนะ
ทีมที่ชนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ นะผมให้ดูเลย โอ้ย แม่ อันนี้คือ ฮะ แม่นี่คือซอมบี้ใช่ไหมแม่นี่ซอมบี้นะก็จะให้มันรอ ขอให้มันรอ ไม่ดูเฮ้ยแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคืองานเกิดแม่เอ้ยเอ้ย
ในเมื่อทีมโจรสลัดเออชนะเจ้าก็จะได้แผนที่ไปก่อน ให้มีการสุ่มก่อน
มาดูเฮ้ยไปแล้วแม่ อะไรไปแล้ว โอ้เป็นไอ้เน็กหมดนะ เป็นคนเน็กหมดอันนี้คือเป็นเน็กหมดนะคนเน็กหมด ให้กดถ้าคนเคยเล่นนะคนให้ค่ายกดถ้าคน ไม่เคยเล่นให้กดตรงนี้มันมีประแจนะและกดคำว่า NPCS นะแต่ถ้าแวนคือ มันเป็นแบบพวกรถบัส พวกรถบัส รถบูธรถแอมบูช แอมบูชไม่ใช่แอมบูช อันนี้พวกเป็นรถนะคน นี่ NPC ก็คืออันนี้พวกซอมบี้นะ อันนี้พวกเป็นเน็กมอดนะคนเน็กมอด ในบอทเน็กบอท ก็มีโอบาก้า แฮกแล้วก็ ไอหน้าอูดตัวนี้นะคนแล้วก็นี่คนนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อีกคนนึง
Walt, I don't know, man.
แล้วก็
You've been seeming sus lately.
หน้า มันจะเป็นแบบนี้นะ ให้ผมเปิด นี่ไงมันมาแล้วไอ้พวกนี้ไอ้
We having a talk.
นี่
I saw that you wanted. Don't lie to me, Walt. You sussy baka.
ไอ้นี่หยุดเลย หยุดเลย
Hey,
หยุด ไอ้หน้าอูดไอ้หน้าอูด
Arthur Don William.
เต็มกล้องเลย
Also goes by AJ.
แต่ให้ผมให้มันอยู่นะ
Birthday, man. Your dad.
ผมให้มันไม่หยุด มาดิ มาแล้วคนมันมาแล้วแต่ผมจะยิงมันนะ
Take care
จะยิง มันด้วยใช้
and don't break man.
โอ้ แต่ว่าไอ้หน้าซอง ไอ้
Seeming sus lately.
นี่อ่ะ
It's almost like we have an
กัน
office.
โอ้ย
I saw that you wanted. Don't lie to me, Walt.
นี่
Sussy baka.
ยิงเลย
Hey, Arthur Don William. Also goes by AJ.
ไอ้เน็กมอดทุกคน
Happy birthday, man. Dad.
ไอ้วันนี้ ไอ้จอสีหน้า
Happy, happy birthday. One.
ส่งยิงแบดเซดิกบอยเธอมายิง ผู้ชายแบดบอย
Walt, I don't know, man.
ส่งยิงแบด
That seeming sus lately. Looks like we have an imposter among us.
นะผมอันนี้คือรถใหม่ นะมันเป็นรถขับไม่
I saw that you want.
ได้นะ
Don't lie to me, Walt.
ก็อย่าไปขับด้วยกันนะ
Sussy baka.
อันนี้ก็เป็นอันนี้นี่ รถ
Hey,
โอ้รถของจริง
Arthur Don William.
ขับไม่ได้นะ ขับได้อยู่นี่ เมื่อก่อนผมเคยเล่นนะแต่ว่า
Happy birthday, man.
ผมขับไม่ค่อยเป็นนะเพราะว่าไม่ค่อยเคย แบบ ดู
Take care and don't break bad.
เมื่อก่อนมันมีแมปเดียวนะคน แต่ตอนนี้มันมีหลายแมปเลยนะแต่แมปเดียวมันหายไปแล้วผมก็เลยขอโทษด้วยนะมันไม่ได้แบบนั้นเนี่ย
Don't lie to me.
ผมไม่อัดคลิปเพราะว่าผมยังไม่มีช่องเลย
นี่คือพี่สาวที่ข้าเห็นตอนที่แล้ว
มันจะขับไปเรื่อยๆ จะ
ข้าบอกเลยว่าคนเนี้ยเขาเรียกว่าเราจะต้องเห็นใน
บ้า จบแค่ตรงนี้นะคน ก็จะเอารถตรงนี้นะไว้ตรงนี้
เพราะเราเดินมาไกลแล้วใช่เจ้าไม่ให้ข้าอ่านสักทีอ่ะเจ้าพาข้าหลง เจ้าทำข้าหลง เจ้าทำพวกข้าหลง
Happy, happy. Hope you have a great one. Take care. Walt, I don't know, man. Seeming sus lately. Looks like we have an imposter.
เดี๋ยวเราพาไป19นะ แป๊บเดียวถึงเลย
I saw that you wanted.
ครับผมทุกคนไป
Don't lie to me, Walt. Sussy baka.
2 3มา
Hey,
5
Arthur Don William.
8 9
Also goes by
ทุกคนเราผมก็จะจบคลิปนี้นะอย่าลืมกดแชร์
Happy birthday, man. From your dad.
จบ
Happy, happy birthday. Hope you have a great one.
โอ้โหขอให้นะ
Take care and don't break bad. Well, I don't know, man.
เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้กับอีกคนนึงนะ
Sus lately.
โอเคนะทุกคนขออย่า ลืมกด
Looks like we have an imposter among us.
แชร์กด ไลค์กด subscribe แล้วอย่าไป
I saw that you
เล่นเกมนี้กันนะ
don't lie to me, Walt.
ไอ้นี่หมด
Sussy.
พี่เตี๋ยว
Hey, Arthur Don William.
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday, man.
ไอ้
Dad.
นี่หมดพวกนี้มันอ่อนมากเลยไอ้บ้าเอ้ยบ๊ายบาย